ได้ไพ่ทะเลาะเห็นไหมเนี่ย ไม่เป็นไร อย่าไปทะเลาะกับเด็กนะ พิจิกครับผมโอ้โหฐานดวงดีโอ้ยแจ่มเลยไปต่างประเทศมายัง หรือมีโชคมายัง นะครับ แจ่มเลยได้ไพ่ดีพิจิก แต่ที่ผ่านมาได้ไพ่ไม่ค่อยดีนะ ชาวราศีพิจิกนะ อย่าเชื่อคนง่ายเดี๋ยวโดนหลอกนะ ที่ผ่านมาได้ไพ่ไม่ค่อยดีแต่ตอนนี้ดวงคุณเริ่มดีขึ้นแล้วล่ะครับนะครับ อันนี้อย่าเชื่อคนง่ายนะครับผมการลงทุนงดการลงทุนนะครับได้ไพ่สี่เหรียญกับไพ่ฤาษีนี่นะถ้ามีคนมาโทรมาชวนนะครับมีการพูดคุยทางออนไลน์มีนู่นนี่นั่นให้เข้ากลุ่มให้ทำนู่นทำนี่อย่าเข้าอย่าทำนะครับยกเว้นกลุ่มเรียนของอาจารย์นก <laughs> กลุ่มเรียนไพ่ยิปซียกเว้น แต่ถ้าเป็นกลุ่มอื่นนี่ไม่ได้เลยนะครับโดยเฉพาะถ้าบอกว่าจะได้เงินเท่านั้นจะขายไอ้นู่นต้องโอนตังก่อนอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยไม่ได้นะครับระวังมิจฉาชีพนะครับชาวราศีพิจิกเกณฑ์ชะตาของคุณได้ไพ่เดอะซันตั้งแต่เดือนนี้แล้วนะครับถือว่าดีนะครับการจะซื้อจะขายรถ จะซื้อจะขายที่อยู่อาศัยต่างๆพวกนี้ ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาด สัปดาห์นี้จะเริ่มเห็นช่องทางแล้วล่ะครับนะครับอาจจะต้องพูดคุยปรึกษาคนที่มีความรู้เชี่ยวชาญประสบการณ์เฉพาะด้านเนี่ยจะดีมากเลยชาวราศีพิจิกดวงชะตามีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสดีทั้งงานทั้งเงิน นะครับ หรือการพูดคุยเจรจามีความคืบหน้าก้าวหน้าดี สำหรับคนเราคนขายของนะตั้งแต่ช่วงวันที่6 7วันที่8 9เนี่ย มันก็เงียบๆไปหน่อยพอเข้า10 11ก็กลางๆแต่ถือว่าดี เอาเป็นว่าไพ่ใกล้ๆเนี่ยได้ไพ่เดอะซันไพ่ไกลๆได้ไพ่อัศวินถือถ้วยโอกาสดีกำลังเข้ามาสู่คุณในเรื่องของการงานการเงินแม้กระทั่งเรื่องความรักก็เหมือนกันนะครับแต่ยังต้องระวังอยู่นะครับ ไพ่ชุดนี้มันเป็นความรักที่ต้องค่อยๆดู มันจะเป็นคนต่างชาติคนในประเทศต่างประเทศ แต่ยังไงก็ตามอย่าเพิ่งไว้วางใจ นะครับแล้วก็ไพ่สองใบนี้มันเป็นไพ่ introvert คนพิจิกหลายคนเนี่ยบางคนมีอาการเหมือนกับอยากอยู่คนเดียว ไม่ค่อยอยากจะสุงสิงกับใครเท่าไหร่หรือมีอาการแบบซึมเศร้ามาแล้วพักหนึ่งแต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้ว นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เลือกคบคนถูกต้องแล้วเพราะว่าคุณจะคุยเฉพาะคนสนิทเท่านั้น นะบางทีอารมณ์คุณอาจจะมีการขุ่นมัวอยู่บ้างคนค้าคนขายจังหวะดีมีวันที่6 7 6 7 แล้วก็10 11นะครับระวังสุขภาพในช่วงวันที่8กับ9นะ โอเค ให้ดี คนโสดมีโอกาสเจอคนถูกใจแต่ต้องพินิจพิเคราะห์พิจารณาก่อน การลงทุนเกี่ยวกับเทาๆหรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงไม่ชัดเจนอย่าลง นะครับให้พิมพ์คำว่า ไพ่เดอะซันมาเนี่ย รับ รับพลัง The Sun หน่อย ชีวิตใหม่นี่ ชีวิตดี ดียิ่งขึ้นก็ได้ นะครับแต่มันอยู่ในตำแหน่งที่แหมถ้าอยู่ตำแหน่งนี้นี่ดีมากเลยนะถ้าอยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยก็ยังถือว่าดี ยังให้ผลที่ดีอยู่นะครับ นะประมาณนั้นถือว่าดี ตำแหน่งที่อยู่อาศัยมองดูเงียบเหงาเนาะ พิจิกนี่อยู่บ้านคนเดียวหรือว่าอยู่กันคนละมุมกับคนรัก แต่ถ้าเกิดคุณมีแฟนที่อยู่กันมานานแล้วนะพิจิก แฟนคุณช่วงนี้ดวงดี นะ มีอะไรก็ปรึกษาพูดคุยกันได้ก็จะดี นะตำแหน่งบ้านดูเรื่องฟืนเรื่องไฟเรื่องหลอดไฟ นะครับเรื่องแอร์สักหน่อย นะบางคนบางทีก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับห้องน้ำก็ได้ นะประมาณนี้นะครับชาวราศีพิจิกสีเสริมดวงสัปดาห์นี้เป็นสีชมพู เลขหน้าไพ่เป็นเลข7914